เจ๊หยางกลับมาแล้วค่ะ พูดถึงหยางแถวบ้านเราคงไม่ค่อยมีคนรู้จัก คนจะรู้จักแกจริงๆต้องโบเบทาวเวอร์ เพราะแกเป็นหนึ่งในเจ้าของโบเบทาวเวอร์ และชื่อจริงคือหยางไหหนี่หรือหยางลี่ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เธอเป็นหนึ่งในตระกูลหยางที่พวกเราดูในละครหนังจีน เจ๊มากับครอบครัวทำธุรกิจนำเข้าส่งออกมาอยู่ที่ไทยนานกว่า 40 ปี ช่วงโควิดเจ๊หยางกลับกวางโจวไปพักผ่อนเป็นเวลา 4 ปี เจ๊แกเป็นคนนำเข้า face shield รายแรกเลยค่ะ ช่วงโควิด ขายดิบขายดีจนโกยเงินกลับบ้าน จนมาวันนี้เจ๊เขาได้มีไอเดียใหม่ๆ
สนุกไหมคะ
และมาพร้อมแนวคิดใหม่
สนุกไหมคะ
กลับมารอบนี้เจ๊หยางบอกตลอดว่า ตอนนี้ฉันแก่แล้ว ฉันไม่ลงทุน แต่จะขอลงแรงในสถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้
สนุกไหมคะ
ฉันอาสาเป็นตัวกลางจากคนจีนมาสต็อกบ้านฉัน ฉันขายให้ ฉันหาลูกค้าให้
จ๋า
แต่ถ้าต้องการอะไรจากไทย ฉันยินดีหาให้ เพราะฉันเองยังมีแรง มีไฟ และมีประสบการณ์เรื่องค้าขาย ที่สำคัญคนจีนมักจะไว้ใจคนจีนด้วยกัน เหมือนฉันกับพวกเธอนี่ไง ขอเมาส์แกหน่อยนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของแกก็คือ low เทคโนโลยีค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ เช่น Facebook TikTok พวกเนี้ยก็คือเราเป็นคนดูแลให้แก แต่การ low เทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพเลยค่ะ เพราะว่าแกโอนเงินไม่เป็น ความน่ารักของเจ๊หยางยังมีอีกเยอะนะคะ ไว้ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะ